สวัสดีพี่น้องชาวนาเมกทุกคนด้วยนะครับพบกับผมในช่อง Fantasy world กับคอนเทนต์ใหม่ 6 อนิเมะแนวความรักในวัยเรียน วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ มาแนะนำอนิเมะคอนเทนต์ส่วนใหญ่ผมจะ spoil ใช่ไหมล่ะครับ แต่ผมก็อยากลองทำดูบ้างละครับ แนะนำอนิเมะและเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งกด unsub ผมแล้วกัน คลิปแนะนำเกมพลิกโฉมนายกระจอกนี้โดน unsub ไปตั้ง 5 เนี่ย สำหรับคนส่วนใหญ่ในช่องนี้ก็มาฟัง spoil กันละครับ ยอด sub ส่วนใหญ่ 99% นี่มาจากคลิป spoil แน่นอน ผมว่าแล้วนะ แต่ผมก็อยากลองเปลี่ยนแนวบ้างละ และนี่เลยครับ เดือนกุมภาพันธ์ก็อยากให้ทุกคนได้ดูอนิเมะแนวความรักใสๆในวัยเรียน แต่ก็อาจจะมีความรักมืดมนในบางเรื่องละครับ ความรักในวัยเรียนเหมือนจุดเทียนกลางสายฝน แต่ถ้าอดทนไม่ไหวก็ให้กางร่มเดี๋ยวจุดเทียนนะครับผม มากันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ Myself Yourself ฉันและเธอได้ความทรงจำที่ไม่อาจลืม เรื่องราวจะกล่าวถึงซานะกับพ้องเพื่อนอีก 4 คนละครับ ที่เคยเล่นด้วยกันสมัยเด็ก แต่วันหนึ่งซานะก็ได้ย้ายบ้านไป แต่ความทรงจำของพวกเขาและพ้องเพื่อนก็ยังผูกพันกันอยู่เสมอ และ 5 ปีผ่านไปซานะก็ได้กลับมาเรียนที่บ้านเกิดอีกครั้ง และได้เริ่มสานสัมพันธ์มิตรภาพกับพ้องเพื่อนอีก 4 คนละครับ แต่เหมือนว่าเพื่อนของพระเอกจะเปลี่ยนไปบ้างละครับ ก็คือโตเป็นสาวกันบ้างแล้วเนาะ ก็เป็นกลุ่มพ้องเพื่อนชาย 2 หญิง 3ละครับ พวกเขาทั้ง 5 ก็ได้มาใช้ชีวิตประจำวันและสานสัมพันธ์ที่มันอาจจะเกินคำว่าเพื่อนละครับ ก็นะ ก็โตโตกันแล้ว มีความลงความรักกันนะครับ เป็นอนิเมะที่เก่ามากละ ดูจากภาพก็น่าจะรู้แล้วละครับ เรื่องนี้ก็ผมก็ยังดูไม่จบ ดูมาถึงตอนที่ 4 เอง แต่ที่สำคัญเรื่องนี้มีพากย์ไทย เหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจอ่านซับไทยอย่างผมเป็นต้นมาละครับผม
อ๋อ
นี่เด้
อ๋อ
ไม่ทันซะแล้ว
มากันที่เรื่องที่ 2 กันดีกว่าครับ Kokoro Connect อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าชื่อไทยก็คือ ชื่อมหัวใจ สลับร่างอลเวง เรื่องราวของชาย 2 หญิง 3 ในชมรมวิจัยวัฒนธรรม ในโรงเรียนมัธยมปลายแห่งหนึ่ง เป็นการรวมตัวของพวกแปลกๆละครับ เหมือนพวกเขาจะไม่มีชมรมเข้า ก็เลยมาตั้งชมรมแม่งมันซะเลย ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันไปวันๆละครับ ด้วยความที่ไม่เหมือนใครของพวกเขาทั้ง 5 ด้วยความแปลกของพวกเขาละครับ ก็ทำให้ถูกวิจัยหรือถูกทดสอบจากมนุษย์ต่างดาวละคาดว่าละนะ หรือพวกลี้ลับอะไรก็ไม่รู้ละครับ ที่ทำให้พวกเขาต้องสลับร่างกัน บางทีก็ชายอยู่ในหญิง หญิงอยู่ในชายละเว้ย สร้างความอลเวงวุ่นวายให้พวกเขา ให้ปวดหัวกันเล่นนะครับ แล้วการสลับร่างนี่มันก็ทำให้เกิดเรื่องฮาละครับ แล้วมันก็ฮาตรงที่ผู้ชายที่อยู่ในร่างผู้หญิงหลงไปเข้าห้องน้ำชายนั่นเอง นอกจากการสลับร่างก็ยังมีอะไรแปลกๆละครับ อย่างเช่นการรู้ความคิดของกันและกัน รู้ความรู้สึกของคนอื่นละครับ บางทีความรู้สึกของตนเองก็ควบคุมไม่ได้ทำให้ปลดปล่อยความต้องการในส่วนลึกของจิตใจ มีสมาชิกบางคนกลายเป็นเด็กแล้วอีก4คนต้องมาคอยช่วยเหลือกันละครับ คือก็ด้วยเหตุผลพวกนี้ทำให้พวกเขาสนิทกันมากขึ้น เกิดความสัมพันธ์และสานสัมพันธ์เกินความว่าเพื่อนละครับ ก็มารักมาช่วยเหลืออะไรซึ่งกันและกัน แต่มันก็มีดราม่าเกิดขึ้นจนได้แล้วเนาะ ก็ชาย2หญิง3ละครับ มันก็ต้องมี2คู่ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ต้องมีคนหนึ่งแห้วใช่ไหมล่ะครับ ดราม่ามันก็มาเต็มในบางครั้งสลับไปกับความตลก comedy ดราม่า comedy อยู่นั่นแหละครับผม สนุกดีนะครับเรื่องนี้ผมก็ดูนานนั่นแหละจำไม่ค่อยได้เหมือนกัน จำได้ประมาณว่าค้นไปค้นมาแล้วก็เจอเรื่องนี้แหละครับ เห็นว่าเป็นอนิเมะพากย์ไทยก็เลยลองดูบ้างละ ไม่ได้มีใครแนะนำมาเลย แต่พอได้ดูแล้วก็หยุดดูไม่ได้เลยละครับ ดูรวดเดียว 17 ตอน พากย์ไทย มันก็ดีตรงที่พากย์ไทยนี่แหละครับ อย่าลืมไปหาดูกัน เดือนแห่งความรักก็ดูอนิเมะแนวรักๆใสๆ เติมเต็มหัวใจคนโสดละครับ คนโสดที่อยากมีแฟนไม่มีกับเขาสักที ชาตินี้จะมีกับเขาบ้างหรือเปล่าล่ะครับเนี่ย ไปต่อกันที่เรื่องที่ 3 กันเลยครับผม กับอนิเมะที่มีชื่อว่า clannad เป็นพากย์ไทยมี 2 ภาค ภาคละ25 ตอน รวมเป็น 50 ตอนไปเลยล่ะครับ ดูกันตาเปียกตาแฉะไปเลยทีนี้ เป็นอนิเมะที่สุดยอดมากๆเลย สำหรับตัวผมแล้วนี่ผมยกนิ้วให้เลยกับเรื่องนี้ครับ เป็นอนิเมะ The Best ของ The Best ในแนวความรักใสๆล่ะครับ โดยในเรื่องราวนะครับก็ดำเนินมาตั้งแต่คบหากันทำกิจกรรมร่วมกันในโรงเรียนม.ปลายแล้วนะ จนสร้างครอบครัวมีลูกน่ารักน่ารักออกมาด้วยกันล่ะครับ เท่าที่ผมดูนี่เป็นอนิเมะเรื่องเดียวละมั้งครับเนี่ยที่ดำเนินชีวิตตามแนวคนสู้ชีวิตนะครับ ตั้งแต่คบหากัน จนกระทั่งสร้างครอบครัวมีลูกด้วยกันล่ะครับ อนิเมะแนวชีวิตที่มีทั้งความสุข สมหวังความเศร้าและดราม่าล่ะครับ เอาเป็นว่ามันก็ถ่ายทอดแนวชีวิตประจำวันของคนทั่วไปได้เป็นอย่างดี มีความน่ารักสดใสสร้างรอยยิ้มเป็นบางครั้งล่ะครับ และเมื่อฉากดราม่ามาทีนี้คนดูนี่ซึ้งน้ำตาซึมกันเลยทีเดียว โอ้โห มันแบบซึ้งมากนะครับอนิเมะเรื่องนี้ แต่มันก็สนุกมากครับ สนุกมาก ผมให้สนุกมาก 3 ครั้ง 4 ครั้งไปเลย ผมอยากให้ผู้ชมที่ยังไม่เคยดูนะครับ ลองไปดูบ้างนะครับ พากย์ไทยไม่ต้องอ่านซับให้ยุ่งยาก
This night is sparkling, don't you let it go. I'm wonderstruck, blushing all the way home. I'll spend forever wondering if you knew I was enchanted to meet you too.
มาต่อกันที่เรื่องที่ 4 กันเลยครับ Ookami Shoujo to Kuro Ouji อ่านยาวๆแล้วครับ ผมเองก็จำไม่ได้เหมือนกัน จำชื่อไทยง่ายๆดีกว่าครับยัยหมาป่ากับเจ้าชายเย็นชา ชื่อยังกับซีรีส์เกาหลีนะครับ อนิเมะเรื่องนี้ก็รับรองว่าถูกใจสาย S สาย M แน่นอนครับผม คือน้องนางเอกก็แอบไปถ่ายรูปหนุ่มหล่อในเมืองแล้วครับ มาบอกเพื่อนว่านี่แหละแฟนฉัน เอามาอวดเพื่อนๆในห้องเพื่ออยากให้ยอมรับเข้ากลุ่มด้วยละ แต่ความชิบหายก็บังเกิดขึ้น เมื่อผู้ชายคนนั้นเรียนอยู่ในโรงเรียนเดียวกันละครับ เพื่อไม่ให้ความแตกน้องนางเอกก็ขอให้ผู้ชายคนนั้นมาแกล้งเป็นแฟนมันซะเลย แต่ก็นั่นละครับ พระเอกของเราเป็นพวกสาย S พวกซาดิสละ จึงขอให้น้องนางเอกมาเป็นหมาของเขาเอง เป็นการแลกเปลี่ยนกันละ What นี่มันอะไรกันเนี่ย และนางเอกของเราก็ตกลงซะงั้น เอาประมาณว่ามันก็เพี้ยนกันทั้งคู่พอกันละคู่นี้ คนหนึ่งเป็นหมาอีกคนหนึ่งเป็นเจ้านาย สร้างความวุ่นวายไปวันๆฮาดีนะครับคู่นี้ ถ้ายังไงก็ลองไปดูละครับ คลายเครียดกันดี สร้างความฮาละครับ อนิเมะเรื่องนี้ไม่ค่อยซีเรียสแล้วครับ มีทั้งหมด 13 ตอนเป็นซับไทยรวม OVA ด้วยละครับ
Sometimes you feel like you wanna run away from the rain and the blue skies that turn to gray, and there's no turning back. So how will he be?
มากันที่เรื่องที่ 5 ครับ เรื่องรองสุดท้าย Golden Time เรื่องนี้เป็นแนวความรักในมหาลัย ชนิดที่ความหวานนี่หวานมากเลยทีเดียว หวานจนเลี่ยนนะครับ หวานจนน้ำตาลเรียกคุณปู่ น้องนางเอกนี่ก็เป็นลูกคุณหนู เป็นผู้เพียบพร้อมแล้วครับ ในตอนแรกนี่ก็หลงรักเพื่อนพระเอกแล้วครับ รักหัวปักหัวปั๊มไปเลยทีเดียว ตามตื้อไม่เลิกแล้วครับ ส่วนพระเอกก็ความจำเสื่อมแล้วครับ จึงย้ายมาเรียนที่โตเกียว ก็หนีจากอดีตที่จำอะไรไม่ได้เลยจำเพื่อนฝูงพ่อแม่ก็ยังไม่ได้เลยล่ะครับ ในตอนแรกพระเอกกับนางเอกนี่ก็เป็นเพื่อนกันละครับ friend zone ละแต่ก็มีเรื่องให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันสนิทสนมเรื่อยๆขึ้นมาละครับ สุดท้ายความสัมพันธ์มันก็สุกงอม จนฝ่า friend zone ออกไปได้ละ ในอนิเมะไม่ว่าเรื่องไหนเรื่องไหนละครับ ถ้าพระนางเป็นเพื่อนกัน สุดท้ายก็ต้องคบกันเป็นแฟนจนได้ แต่ในชีวิตจริงนี่คำว่าเพื่อนมันก็คือเพื่อนแค่นั้นล่ะ ไม่มีเป็นอย่างอื่น ชิบหาย แต่จุดพีคของอนิเมะเรื่องนี้ไม่ได้อยู่แค่ฝ่า friend zone ออกไปได้ละครับ คือแฟนเก่าของพระเอกก็เรียนอยู่โรงเรียนเดียวกันด้วยละครับ นี่แหละคือความชิบหายของจริง มาคอยช่วยเหลือพระเอกเมื่อพระเอกมีปัญหา มาคอยฟื้นฟูความทรงจำของพระเอกให้กลับมา และมาสร้างความแตกร้าวให้กับคู่รักคู่นี้ สุดท้ายเรื่องราวจะเป็นอย่างไร รักสามเศร้าจะเป็นอย่างไร ก็ไปติดตามรับชมใน Golden Time พากย์ไทย มี 24 ตอนและจบบริบูรณ์ด้วยนะครับผม
You and I were strangers from the start. Kinda crazy how I gave you my time.
I gave up every second. Now you're taking every thought in my mind. A bittersweet obsession. Do you miss talking on the phone? Keeping me up when you're home alone. Should've thought of when the ball was thrown. Talking to you put my heart in danger. Should've known, should've known, should've known. And I talk to strangers.
มากันที่เรื่องสุดท้ายครับ Hyouka ปริศนาความทรงจำมี 22 ตอนพากย์ไทย อันที่จริงก็ไม่ใช่แนวความรักอะไรหรอกครับ ใส่มาแล้วเอาออกไม่ทันละครับ เป็นเรื่องราวของโอเรกิ โฮทาโร่ พระเอกเบื่อโลกหน้าตายที่มีความเชื่อในการอนุรักษ์พลังงาน จึงไม่ทำอะไรที่ไม่จำเป็น อะไรที่จำเป็นก็รีบทำให้มันเสร็จไป จนวันหนึ่งพระเอกต้องมาเข้าชมรมวรรณกรรม ตามคำขอของพี่สาว จนได้เจอกับนางเอกจินทันตะเอรุ สาวสวยที่มีความอยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่องละครับ พระเอกของเราก็มีเพื่อนอย่างฟุคาเบะ ซาโตริ กับอิบาระมายากะ รวมทั้ง 4 คนก็เข้าชมรมวรรณกรรมพร้อมกันละครับ พวกเขาทั้ง 4 คนก็คอยทำกิจกรรมไปวันๆไขปริศนาต่างๆรอบตัว อนิเมะเรื่องนี้จะทำให้สิ่งรอบๆตัวคุณไม่ควรมองข้ามอีกต่อไป ซึ่งปริศนาความสงสัยแต่ละอย่างนะครับ ก็มาจากกิทันตะ นางเอกของเรานั่นเอง และทุกครั้งที่คนที่ไขปริศนาก็คือโฮโรกิ โฮทาโร่ พระเอกที่มีสมองล้ำเลิศสุดยอดละครับ พระเอกเรื่องนี้ก็มีความเทพในเรื่องการใช้มันสมองละครับ อนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นแนวสืบสวนลึกลับ และแนวชีวิตประจำวัน แต่ที่ผมเอาว่าเป็นแนวความรักใสๆในวัยเรียนนะครับ ก็มาจากฉากนี้นี่เอง
This night is sparkling, don't you let it go. I'm wonderstruck, blushing all the way home. I'll spend forever wondering if you knew I was enchanted to meet you too.
ดูจบแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไป ในการแนะนำอนิเมะทั้ง 6 เรื่องนี้สำหรับคนที่ชอบอนิเมะแนว Slice of Life ชีวิตประจำวันไปวันๆกับแนวความรัก ถ้าคุณยังไม่เคยดู 6 เรื่องนี้นะครับ ถือว่าพลาดสุดๆเลย ทั้ง 6 เรื่องนี้ถือว่าสนุกมากๆ อย่าบอกใครเลยล่ะครับ ถ้ามีเรื่องไหนใน 6 เรื่องที่คุณยังไม่เคยดู ก็ลองไปดูบ้างนะครับผมสนุกมากนะ จะบอกให้ รู้สึกว่าผมจะพูดวนไปวนมาอยู่หลายรอบแล้ว เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า See you next time.